สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมืเอนี้ก็มาพ่อๆก็คอยคึกเก่ากับสาวลาวคนนี้ดิเอนี้กอะบ่มียังลายนู่พี่น้องเนาะมืเอนี้สิมาถ่ายอ่าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนสีคำคำคืมๆพ้นพี่น้องคือพ้นสิตตกในแล้วเนาะกับ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยกัเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานอยู่บ่อนเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานคึกเก่าเนาะเพราะว่ากับ่ได้หยุดแบบว่าเฮ็ดงานทุกมื้อฮะพี่น้องหยุดแต่แบบวันที่16เนาะของทุกๆเดือนแบบ ก็เลยบ่าดีไปทางไหนพี่น้องไอ้สว่างกับขีปกับชิมีแต่วนเวียนอยู่แถวบองเฮ็ดงานนี่แหละเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็เลยว่าสิมาทายบรรยากาศคืมผ้าคืมพ้นให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องไอ้พราะว่าพ้นกับคืมคืมแต่สว่างใบใบผัวแหวงยังมาทำตะโกกแจักเถื่อนเนาะพี่น้องแต่อยากให้โต๊ะอยู่เพราะว่าเมื่อนี้อากาศหอนแห้งพี่น้องเอ้หอนค่ะหอนในดีแบบหอนแบบทั้งแดดทั้งหอนนะเดี๋ยวซีทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศตอนนี้กับคืมผ้าคืมพ้นเด็กผ้าดังนั่เนาะพี่น้อง เยอชิทายพี่นอ้องเบิ่งเนาะบรรยากาศช่วงนี้กัฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเวิรดทุกคนแบบว่าซอยกันหักษาสุขภาพเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดกัระบาดหนักอยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ประเทศลาวกัระบาดคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าปลอดภัยจากโรคนี้เวิรดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะโรคอะโควิดสิบเก้านี่นะพี่น้องอยากให้ทุกคนแบบว่าดูแลเจ้าของหักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้กัแบบว่ากินแบบกินแยังก็ให้ระวังระวังค่ะนะประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศๆๆนามแรงๆคืมพาคืมฝนอุ้ยเห็นหุ่งกินน้ำน้ำพี่น้องอุ้ยสวยจังเลยโอ้เห็นหุ่งกินน้ำน้ำ,นนนนนำโชคดีได้เห็นเฮาได้เห็นหุ่งกินน้ำเพราะว่าบเห็นเพฝนได้นี่พี่น้องแน่มาทางไหนเห็นแต่คือมสิเดมาทางไหนไปเห็นเพฝนกินน้ำเนาะโอ้หุ่งกินน้ำแสดงมาพ่นสิตโต๊ะก็จ่ะวา แมนบอพี่น้องคืมพี่น้องเอ้คืมจะจ้วงใบใบพุ่นแหลงหักโต๊ะจักเถื่อเนาะนี่นี่ก็เป็นบอลน,นอนพี่น้องไอ้บอลพักทองห่องเลยผู้ตะเวนก็ใกล้ชิโต๊กดินเนาะในทางพุ่นตะเวนคืมแต่หักพ่กท่านัดโต๊ะจักเถือ่อพี่น้องเลยคืมพระคืมพุนอยากให้โต๊กอยู่เพระาะว่าเมื่อนี้อากาศห่อนแห้งเนาะห่อนแบบว่า หอนคขาหอนแน่อะไรพี่นอ้องเลยหอนปวดหอนพ่อเนาะแบบว่าหอนจนมาจักสิบองหอนจนมาจักอันบอนสียูอะนะท่านนี้กค็คึมอู้พะอิ่หุ่มเลยนี่แกงสิกไก่แซ่บเลยนี่พี่น้องเนาะนี่เคี้ยวๆนี่นะอู้คงกินนะง่ามแห้งนี่พี่น้องเลยพวกว้า สแสดงว่าฝนจะตกหนักแต่ว่าทางอื่นนี่หนาสิตกและพี่จะทางนี้แล้วพี่ท่า,ทานอโตกนะมื่อนี้นะพี่น้องไอ้บอกเลยว่าลูกค้าบอกคอยร้ายแต่ว่าหมู่บ้านนี่ลูกค้าคือคักอยู่พี่น้องมากเมื่อนี้เงียบเนะาะสงไซส์ก็เจ้าญานโควิดก็เจ้าก็เลยบอกมากินเขา่านนะพี่น้องมื่อนี้เงียบพี่น้องไอ้ มีจองโตเดียวตอนแรกกันยังพลามาส,สำมเนาะแต่ว่าบางเสาเนี่ยก็มีประมาณสีหาโตเนี่ยแหละพี่น้องนะก็สังกับบาทนเนาะแต่ว่าบมู่บ้านเนี่ยคือคักดีเลยพี่น้องอุย้ยถล่มเพิ่นเห็นยังนะเพิ่นนอนเกือกอยู่พวกมาโต๊ะจักเถื่อลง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  มันเห็ดยังน,นะนะเธอจะเธอร้อนเหรอฮะร้อนบ่อยากให้พ้นโต๊ะบ่บ่เห็นเนี่ยเงียบเงาแห้งพี่น้องเอ้ยมือนี้นะทางอื่นเนี่ยคือสิยงเงียบเพื่อกันมาจากพวกแบบหูซึกว่าเงียบมือน,หน,หนอี้เนาะเป็นมือวันศุกร์กันยังเงียบนา่าจะเป็นย้อนโควิดนี่แหละพี่น้อง กูนก็เลยบอกกางมากินข,ข้าวกินน้ำอยู่เนาะออกบ้านเนาะใช่เยสิาพาไปหาคุณสมนะพี่นนองถ่ายแล้วจ้าเนียงกงระวังอะไรนะมีงลาบ,บ้า <laughs> ดูอะไรอยู่จ้าทำไมไม่ไม่เห็นพี่ชายพี่ชายฉันเนาะไม่เห็นที่อะโอเไม่อยู่หรอเขาดูคลิปเก่าฉันทุกคนจ้าพี่ชายคนไหน พี่ไม่อยู่ไม่อยู่จีนุ่งกลับบ้านไปไงอ๋ไม่อยู่กับใครทางไกลอ้าวพี่ก็อยู่กรุงเทพไงหนูกลับบ้านไปไมันอยู่กับเจ๊งอใช่ไหมเขาอยู่กับเจ๊งอจ้ะเพ้าวันนี้สวยนะเนี่ยสวยจริงๆเลยมีเอฟซีถามหาบอกว่าคิดถึงอา้าวทำไมอะไม่ต้องคิดถึงเกิน วางนะพี่น้องวางประมาณเบิ้งเป็นไดเจ้านายลูกค้ามาดูสิคะพี่น้องขาสิวขึ้นโตนหน้าผากเลยค่ะตุ่มเบลอเลยจ้ากาตอนนี้ก็ยังพ้นก็นยังว่าอะไรตกสามพี่น้องนางคอยพ้นตกแล้วก็บนางคอยลูกค้าน้ำเนาะเดี๋ยวสิม,มาให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งมอเตอร์ไซค์เจา้านายขั้นหนึ่งหาแสนบาทพี่น้องโอ้ใครเคยเบิง้งใครเคยเห็นมาเบิ้งน้ำกันเนาะพวกวะ ได้ยินแล้วค่ะก็ตกใจแล้วนะพี่น้องเพิ่นจอดเมียนอยู่ในนาบาทน,นี่แหละเนาะเรียกสิไตพี่น้องเบิง่งคันหนึ่งหาแสนพี่น้องวู้มาเบิ่งน้ำกันนะว่าสิเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบใดเนาะคันใหญ่ซ้ำใด้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันหาแสนบาทคอยหาเงินประมาณหาปีไปแหละมีสิไตหาแสนบาทนะเนาะทุกคนนี่จ้ามอเตอร์ไซค์เจ้านายคอยนะคะคันนี้ห้าแสนบาทนะคะ โอ้โหทำอะไรกันนั่นอ่ะหวานจังเลยสองสองคนนี่ทำอะไรกันนายาอยู่เขาบอกร้อนร้อนมือโอ้โหดูดิจักรยานลูกพี่เรานี่คันหนึ่งห้าแสนห้าแสนเมื่อกี้ห้าแสนบาทบอกห้าแสนกว่าบาทห้าแสนกว่าบาทพี่เนาะห้าแสนกว่าห้าแสนกว่าเด้อห้าแสนบาทโอ้โห หวานจนเลยคู่นี้นะคะว่างนะคะทุกคน,นกอยากให้ฝนตกนะนเพราะว่าอากาศร้อนนะคะทุกคนน่ารักจุงเบยเอา,เอเอาพี่ส้มจะถามอะไรไม่ต้องถามอาเที่ยวมือพอใช่เอาถามเลย สี่พยานู้เขาทามาเค,เคุณเด็กขออีกคนชาพีหน้าก่อนพีหน้าหาตัางเก็บได้โ,ดโอ้ให้ครวปิดหายจะแต่งค,ค,คนเขาไม่หายูก็ไม่มีราคาไม่ต้องไม่ต้องเอาแพงนะเอาแค่ห้าพันกว่าบาทก็พอนะจ๊ะเขาใช้ที่ เอาเอาบ้านเนาะบ้านจระเข้โอ้โหมันร้อนเพราะว่าเราจับพริกจับน้ำมันรั่วเอาไม่เบาเบามือเราหับบแผลใส่ทาได้หมดอ่ะเพราะว่ามือเพราะว่ามือพี่ส้มแบบว่าเขาคือทอดต้วยแล้วก็น้ำมันกระเด็นใส่ไหมไหนโอ้ น่าสงสารจังเลยทายังล่ะทายังอาแล้่รอฝนตกก็ไม่ตกสักกะทีเนาะเพราะว่าเราจะได้นอนแบบสบายหน่อยเย็นๆหน่อยเนาะวันนี้เวลาแบบว่าเขาหั่นพริกหั่นตะไคร้หั่นขาเนาะแล้วก็ล้างถ้วยววล้างจานด้วยล้างจานฉันก็ช่วยเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่ค่อย ทำเหมือนเขาไงเขาต้องหั่นผักหั่นหญ้าดะไรเงี้นก็เลยจะแสบไม่เดี๋ยวก็ชินประมาณเดือนผัวสองเดือนก็ชินแล้วโห้พาร้องแล้วอ่ะโอเคได้พี่น้องมาหอนเนี่ค่ะเนี่กระิกคอปปิดคลิปแล้วพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศกยามกลางค่ำกลางคืนแถวบอลเท็ดเท่าแถวบอลเท่าห็ดงานนะี่แหละเนาะโอเคได้พี่น้องพอกันไหมครีมนะฟ้าห้องแล้วคิดว่านาซีตกที่นกคนกันเลยดำมาแห้งเลยพี่น้องเลย มือปื๊ดๆเลยพี่น้องเอ้ยพูน่ะโอ้บอกเลยว่าบรรยากาศดีนะนะพี่ส้มบรรยากาศดีนะเดินสวยเดินสวยลูกค้าน่าจะมาแล้วมั้งลูกค้ามาแล้วมั้งโอเคค่ะทุกคน คิดว่าน่าจะเป็นลูกค้านะคะถ้าไม่มากับรถก็โอเคเด้อพี่น้องฝากก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามเด้อพี่น้องเอ้อบ๊ายบายบจุ๊บๆ <laughs> จุ๊บๆ <laughs>